สวัสดีครับ อินเดียนี่คือแหล่งอารยธรรมโบราณนะครับ แล้วก็อารยธรรมแถบนั้นเนี่ยมีอิทธิพลอย่างมากในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มีอะไรบ้างที่เรารับเข้ามา การไหว้ก็ใช่นะครับ ศาสนาก็ใช่ ภาษาก็ใช่ ภาษาของเรานี่รับอิทธิพลมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็เอามาผสมผสานกับภาษาแบบดั้งเดิม จนเป็นภาษาที่สวยงามขึ้นมาได้นะครับ ภาษาไทยอันนี้ปราณีตมากขึ้น ขั้นสูงมากขึ้น จากรากของภาษาแบบดั้งเดิม เรื่องภาษานี่แอดมินทะเลาะกับเพื่อนบ้านเป็นประจำนะครับ ซึ่งเขามองว่าเขาคือต้นฉบับ อันนี้เป็นอย่างไรสามารถเข้าไปดูได้ที่ช่อง Mac Tip นะครับ พิมพ์คำว่า Mac Tip ทางด่วน แล้วมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ เป็นช่องที่แอดมินจะพาไปเที่ยว ยังไงก็ติดตามกันได้นะครับ ในอดีตนะครับ อินเดียนี้เป็นแคว้นมีมหาราชานี่ปกครองไม่ได้เป็นประเทศแบบนี้นะครับ จนอังกฤษเข้ามาก็เริ่มมีการรวมกันเป็นส่วนมาก จะเหลืออยู่บางแคว้นเท่านั้น พออังกฤษให้เอกราชก็แยกเป็นอินเดียกับปากีสถาน อินเดียก็พัฒนาตัวเองขึ้นมานะครับ ด้วยรากฐานอินเดียนี่ใกล้ชิดกับอังกฤษแล้วก็ตะวันตก อันนี้หลายคนสงสัยว่าทำไมอาวุธของอินเดียส่วนมากเป็นของโซเวียตรัสเซียล่ะครับ อินเดียเนี่ยไปสนิทกับโซเวียตตอนไหน ก็ตอนที่โซเวียตบุกอัฟกานิสถานนั่นแหละครับ แล้วสหรัฐอเมริกาเนี่ยเข้ามาหนุนปากีสถานขาย f-16 แล้วก็ขายอาวุธให้ อินเดียก็เลยไปหาโซเวียต ในตอนนั้นโซเวียตไม่ถูกกับจีน อินเดียก็เลยอยู่ตรงข้ามกับจีน สหรัฐอเมริกาไม่ถูกกับโซเวียต สหรัฐอเมริกาเลยไปช่วยจีน ความสัมพันธ์นี้มันซับซ้อนมากนะครับ และมันก็ซับซ้อนขึ้นมาอีกเมื่อโซเวียตนี่ล่มสลายลงไป จีนโตขึ้นมา ปากีสถานไปหาจีน สหรัฐอเมริกาตัดขาดกับปากีสถานมาเป็นศัตรูกับจีน ต่อมารัสเซียมาเป็นมิตรกับจีน แต่ว่าอินเดียไม่สามารถเป็นมิตรกับจีนได้ มันเกิดสุญญากาศขึ้นมาแล้วครับ รัสเซีย ปากี แล้วก็จีนเป็นมิตรกัน แม้ว่าจะไม่เหนียวแน่นก็ตาม อินเดียจริงๆแล้วเนี่ยต้องไปรวมกับเขาด้วย แต่ว่าในกลุ่มมีอริตัวฉกาจอย่างปากีกับจีนอยู่นะครับ มันก็เลยลำบากใจที่อินเดียเนี่ยจะไปรวมกับเขา แต่อินเดียก็คงความสัมพันธ์กับรัสเซียไว้นะครับ ส่วนทางเศรษฐกิจเนี่ยอินเดียพึ่งพาตะวันตก ทำให้เศรษฐกิจของอินเดียนี่เจริญขึ้นมา อินเดียนี่ซื้ออาวุธจากรัสเซียแล้วครับ แน่นอนว่าศัตรูก็ได้เหมือนกัน เรื่องของเรื่องคืออินเดียไม่ได้เปรียบรู้ทางกัน อินเดียนี่เสียเปรียบด้วยซ้ำ อินเดียก็เกิดอาการคลุ้มคลั่งอย่างที่เราเห็นนั่นแหละครับ เอาจริงรัสเซียก็ไม่ได้เต็มที่กับอินเดียมากนะกึกกึกกักกัก แต่ว่าอินเดียก็ตัดขาดจากรัสเซียนี่ไม่ได้ สหรัฐอเมริกาต้องการต้านจีน แน่นอนว่าอินเดียคือยุทธศาสตร์ที่สำคัญ อินเดียนี่หันมาหาสหรัฐอเมริกามากขึ้น แต่ก็ไม่มาทั้งใจแล้วครับ เห็นได้จากอินเดียเนี่ยไปซื้อตาโซราฟาว ไม่ซื้อเครื่องบินจากสหรัฐอเมริกาแบบตรงๆ เพราะว่าต้องการรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียเอาไว้ ฝรั่งเศสถึงไม่ว่าจะเป็นนาโต้ แต่ว่ามีความสัมพันธ์ที่ดีกับรัสเซียนะครับ เครื่องบินรัสเซียเนี่ยจอแสดงผลใช้ของฝรั่งเศส ฝรั่งเศสจริงๆไม่ธรรมดานะครับ มักจะมาเกี่ยวข้องกับฝ่ายตรงข้ามนาโต้เสมอ ฝรั่งเศสนี่มาสายสีเทานะครับ ด้วยความที่อินเดียมีข้อพิพาทกับจีนนี่หนักขึ้นนะครับ หวังพึ่งรัสเซียอย่างเดียวไม่ได้ รัสเซียก็สนิทกับจีนเหมือนกัน อินเดียมีใจให้กับสหรัฐอเมริกา แล้วสหรัฐอเมริกามีใจให้กับอินเดียไหม ศัตรูของศัตรูก็คือมิตรตรรกะนี้ใช้ได้ตลอดกาลนะครับ ปัญหาของอินเดียก็คือเครื่องบินรบ อินเดียนี่พยายามหาพยายามอัปเกรด แต่มันก็ไม่ไปไหนมาไหนนะครับ จะรอเครื่องบินใหม่จากรัสเซียก็ไม่เสร็จสักที รอซูห้าสิบเจ็ดก็มาหลายปี อันนี้เช็คเมทไม่ต้องพูดถึงยังเป็นวุ้นอยู่เลยนะครับ ชีวิตของอินเดียวนเวียนอยู่กับมิกยี่สิบเก้ากับซูสามสิบรัสเซียให้ได้แค่นั้นนะครับ กองทัพอากาศอินเดียมีงบประมาณในการจัดหาเครื่องบินหนึ่งร้อยสิบสี่ลำ มูลค่า สิบแปดพันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา พูดให้เข้าใจในแบบของคนไทยก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะครับ พูดให้เข้าใจอีกทีก็คือประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่นสองพัน ล้านบาท แน่นอนว่าหลายลำนี้เสนอตัวเข้ามานะครับ ทั้งรัสเซีย ฝรั่งเศส สหรัฐอเมริกา แม้ว่าอินเดียจะซื้อลาฟาวแล้ว แต่ว่าเรื่องของเรื่องคือมันไปไม่สุด โดยเฉพาะภัยจากจีนนะครับ ที่มีเครื่องบินใหญ่กว่าหนักกว่า แถมยังมี เจ ยี่สิบ ซึ่งก็เป็นเครื่องบิน stealth นี่ประจำการ เราไม่ต้องสงสัยว่า เจ ยี่สิบ เนี่ยมันเป็น stealth จริงไหม แต่ว่ามันบินได้บรรทุกอาวุธได้ มาพร้อมกับ เจ สิบหก อีกมากมาย มันก็คือภัยคุกคามของอินเดียนะครับ ซูสามสิบ เอ็ม เค ไอ มิกยี่สิบเก้า มิกยี่สิบเอ็ด ของอินเดีย อันนี้ต้องยอมรับว่าเสียเปรียบ ส่วนลาฟาวนี่สูสี แต่ก็มีจำนวนน้อยนิดนะครับ ทางออกของอินเดียก็คือ S สี่ร้อย จากรัสเซีย แน่นอนว่าเป็นระบบป้องกัน และจีนก็มี S สี่ร้อย เช่นกันนะครับ ตั้งรับนี่รอวันแพ้ นั่นคือกฎของสงคราม แต่ว่าอินเดียก็ต้องมีนั่นแหละครับ อินเดียต้องการ S สี่ร้อย แต่ว่าปัญหาคือถ้าอินเดียซื้อ S สี่ร้อย เนี่ย ก็จะถูกคว่ำบาตรจากสหรัฐอเมริกา อะไรที่อินเดียอยากได้จากสหรัฐอเมริกา สหรัฐอเมริกาก็จะไม่ขายให้นะครับ ซึ่งประธานาธิบดีโจไบเดนพร้อมคว่ำบาตร สิ่งที่อินเดียหมายตาอยู่ก็คือ F สามสิบห้า F สิบห้า อี เอ็กซ์ แล้วก็ Super Hornet ไม่ว่าอินเดียจะออกมาปฏิเสธก่อนหน้าว่าไม่ได้สนใจ F สามสิบห้า ก็ตามนะครับ แน่นอนว่าสหรัฐอเมริกานี้ต้องการความสัมพันธ์กับอินเดีย อินเดียนี้ต้องการ S สี่ร้อย แล้วครับ ซึ่งตามกฎของสหรัฐอเมริกาต้องแบนประเทศที่ซื้อ S สี่ร้อย จะมาอนุโลมให้กับอินเดียไม่ได้ มันจะเสียระบบนะครับ ความยากนี้เกิดขึ้นแล้ว สหรัฐอเมริกาจะเสียอินเดียไปไม่ได้ งานนี้สื่อต่างประเทศตั้งข้อสังเกตว่าสหรัฐอเมริกาจะเสนอขาย F สามสิบห้า ให้กับอินเดีย เพื่อให้อินเดียนี้ล้มเลิกการซื้อ S สี่ร้อย นะครับ ก่อนหน้าสหรัฐอเมริกาเสนอ F ยี่สิบเอ็ด ซึ่งมันก็คือ F สิบหก เนี่ยให้กับอินเดีย แต่ว่าอินเดียไม่สนใจ เพราะว่าปากีสถานนี่ใช้ F สิบหก มานานจนชำนาญแล้วนะครับ อินเดียไม่ได้เปรียบ สหรัฐอเมริกาเสนอ Super Hornet ให้ อินเดียนี่ไม่สนใจ เพราะว่ามันไปทับลายกับเตจัส ซึ่งอินเดียเนี่ยทิ้งเตจัสไม่ได้ลงทุนไปเยอะแล้วนะครับ ส่วน f-15 อี เอ็กซ์ ก็ไปทับกับ ซู สามสิบ เอ็ม เค ไอ ซึ่งอินเดียนี่มีเยอะมากนะครับ ข้อเสนอที่ดึงดูดใจอินเดียมากที่สุดก็น่าจะเป็น f-35 นี่แหละครับ อินเดียนี่มีโครงการซื้อ S สี่ร้อย มูลค่า ห้าจุดสี่สาม พันล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ก็คือ ห้าพันสี่ร้อยสามสิบ ล้านดอลลาร์ ก็ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบ ล้านบาท งบนี้เนี่ยซื้อ f-35 ได้ประมาณ สี่สิบห้า ลำนะครับ ก็วัดใจกันทั้งสองฝ่ายสหรัฐอเมริกากับอินเดีย ถ้าอยากจะคบกันต่อต้อง f-35 เท่านั้น แม้ว่าผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะระบุว่าอินเดียไม่พร้อมสำหรับการใช้งาน f-35 ก็ตาม นอกจากค่าใช้จ่ายที่สูงมากแล้วนะครับ ต้องวางระบบใหม่ ฝึกนักบินใหม่ ค่าใช้จ่ายไม่น่าจะมีปัญหาอะไรกับอินเดีย ยากหน่อยก็ฝึกนักบินนี่แหละครับ จากที่เคยบินมิก ยี่สิบเอ็ด มาเป็น f-35 มันคนละเรื่อง ฝึกใหม่ทั้งหมด แต่ว่ามันก็ฝึกกันได้ เคยได้ยินมาว่านักบิน f-35 ของสหรัฐอเมริกานะครับที่เคยขับ f-16 มาก่อนเนี่ยต้องใช้เวลาฝึกบิน f-35 ถึง สาม ปี นักบินอินเดียอาจต้องใช้เวลามากกว่านั้น อาจจะต้องเริ่มจาก ที หก มาเป็น ที สามสิบแปด หรือไม่ก็ เอฟ เอ ห้าสิบ ที เจ็ด แล้วค่อยมาเป็น f-16 แล้วต่อมามาเป็น f-35 นะครับหวังว่านักบินอินเดียเนี่ยคงไม่เกษียณอายุไปก่อนนะครับแต่ว่าอินเดียมีโอกาสบิน f-35 ได้เหมือนกัน ขอให้ขายมาเถอะครับ กล้าไหมเท่านั้น ความยากไม่ได้อยู่ที่เงินกับค่าใช้จ่ายหรือว่านโยบาย แต่ว่ามันอยู่ที่ความไว้วางใจมากกว่านะครับ จะแน่ใจได้อย่างไรถ้าขาย f-35 ให้กับอินเดียแล้ว รัสเซียจะไม่มาขอดู งานนี้ก็ต้องวัดใจโจไบเดนว่าจะเอาอย่างไร จะซ้ำรอยนิกสันกับทอมแคทของอิหร่านหรือไม่ การเป็นผู้นำว่ายากแล้ว การตัดสินใจเรื่องสำคัญนี่ยากกว่านะครับ ว่าจะถูกบันทึกในประวัติศาสตร์ว่าอย่างไร ว่าจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ หรือว่าจะเป็นผู้นำสุดอัปยศนะครับ